สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์ศรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ดูดวง 12 ราศี ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวง บุคคลลัคนาราศีกุม หรือชาวราศีกุมค่ะ เริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของคุณ ประจำเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตน คุณได้ไพ่ Seven of Swords 7 ดาบ ตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าอยากจะอยู่เก็บตัวอยู่กับที่นะคะ ไม่ออกไปสุงสิงกับใครข้างนอก ทำงานอยู่ที่บ้านในช่วง work from home ก็เป็นไปได้ สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ แม้คุณคิดอยากจะออกไปโลดแล่น ไปสู่สังคมในโลกกว้าง คุณมีจินตนาการ คุณฝัน แต่คุณก็จำเป็นจะต้อง จำกัดวิถีทางการใช้ชีวิตของคุณ เช่น ทำงานอยู่กับบ้าน หรือไม่ออกไปสุงสิงภายนอกกับเพื่อนฝูงสังคมมากนัก ใช้การทำงานที่ ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ไปในช่วงนี้นะคะ และคุณก็มีการปฏิเสธนะคะ เรื่องสิ่งต่างๆที่เข้ามารอบตัวคุณ ได้ไพ่ The Hermit เนี่ย อิทธิพลรอบด้านเนี่ย อาจจะมีคนอยากจะนำเสนอสิ่งต่างๆใหม่ๆเข้ามาให้คุณลอง เช่นเรื่องงานก็เป็นไปได้ หรือเรื่องของสังคมกลุ่มเพื่อนฝูง หรืออาจจะเป็นความรักใหม่ๆก็เป็นไปได้ แต่คุณอยากจะโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่แบบสันโดษ สักระยะหนึ่งในช่วงนี้นะคะ ความคิดของคุณในตอนนี้นะคะ แม้คุณคิดอยากจะโดดเดี่ยวก็ตามเนี่ย แต่คุณก็ยังต้องการมุ่งหวังที่จะมี ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเป็นสุขอยู่กับครอบครัว บ้านเล็กบ้านน้อยๆ ของคุณที่มีความสุขนะคะ ได้ไพ่ Ten of Pentacles เป็นครอบครัวที่มีความสุขมีเงินนะคะ อยู่อย่างกินดีมีใช้จ่ายนะคะ 10 เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของการอยู่การใช้ชีวิตในครอบครัว และในอนาคตนะคะ คุณก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาก็ได้ มีคนนำเสนอนะคะ เรื่องความสัมพันธ์นะคะ สัมพันธภาพ ความรักก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องการงานการเงิน เพราะได้ไพ่ Nine of Pentacles ไพ่9เหรียญนะคะ บ่งบอกถึงว่าคุณเป็นผู้มีอันจะกินอยู่แล้ว คุณสามารถที่จะสร้างฐานะด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง แต่ก็มีโอกาสใหม่ๆ เรื่องความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ น่าจะเป็นเรื่องความรักครั้งใหม่นะคะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยพื้นฐานเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการแตกร้าวแตกหักกันแยกทางกันของเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักคู่ครองนะคะ หรืออาจจะเป็นการแตกหักของการทำงานนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องมีการพลัดพรากจากกันไป และคุณก็ยังคงฝันหวานอยู่นะคะว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้ไพ่ Seven of Chalices นะคะ เป็นเรื่องของความคิดจินตนาการอยากฝันหวานอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่ดีๆ หรือความสัมพันธ์ด้านความรักที่ดีๆ อารมณ์จิตใจจะมีความสงบสุข แต่คุณต้องเลือกนะคะว่าคนที่ใช่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับคนในอดีตที่เป็น Seven of Wands 10 ไม้เท้าที่เป็นคนที่มุ่งแต่งาน ไม่มาสนใจเรื่องความรัก ไม่มองคุณไม่ take care ดูแลเอาใจใส่ ไม่ใกล้ชิดหรือไม่ผูกพันกับคุณ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องเดินแยกห่างกันไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องการเลือกคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่ใกล้ชิดและเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยแม้จะอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ค่ะ เพราะได้ไพ่ Queen of Wands ทำงานได้อุดมสมบูรณ์มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ แต่ในใจลึกๆมันก็มีความหวังความปรารถนานะคะ ที่จะมีครอบครัวที่เป็นสุข มีคนดีๆเข้ามาเปิดโอกาสเข้ามากับรักใหม่นะคะ และ คนรอบข้างรอบตัวนะคะ ก็ช่วยส่งเสริมสนับสนุนคุณในเรื่องสัมพันธภาพทางความรัก ได้ไพ่ Ten of Chalices เป็นไพ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ทางอารมณ์ทางความรู้สึกที่ใกล้ชิดนะคะ ที่อาจจะพัฒนาต่อยอดไปได้นะคะ ถ้าคุณเริ่มเปิดใจรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามา คนรอบข้างก็จะเป็นคนที่จริงใจต่อคุณ และคุณก็สามารถที่จะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นต่อไปจนถึงขั้นตกลงปรงใจกันก็ได้ แต่แล้วในใจลึกๆของคุณเนี่ยนะคะ ก็ยังมีความหวาดกลัวหวาดวิตกอยู่นะคะ มีความ กังวลเรื่องความรักหรือความสัมพันธ์ หรือไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินที่มันจะแตกหักที่มันจะล้มเหลวที่มันจะพังทลายลงไปอีกนะคะ คุณไม่กล้าที่จะเดินออกไปสู่ความจริงในชีวิตนะคะ ได้แต่ฝันได้แต่มองจินตนาการไปใช้จินตนาการไปถึงชีวิตรักชีวิตครอบครัวที่ดี แต่สุดท้ายแล้วคุณเป็นผู้หญิงเก่งค่ะ คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles 1เหรียญเนี่ยนะคะ บ่งบอกถึงการในชีวิตที่ดี เริ่มต้นการเงินการงานครั้งใหม่นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นชีวิตรักชีวิตครอบครัวเองก็ตาม มันจะมีความมั่นคงค่ะ คุณจะเป็นแม่บ้านแม่เรือน หรือว่าเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนที่สามารถจัดการดูแล เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวให้มีความสมบูรณ์ ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้นะคะ และนั่นคือภาพรวม เดี๋ยวอาจารย์จะขอดูเรื่องของรายละเอียดการงานการเงินและความรักสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะคะ การงานได้ไพ่อัศวินถือดาบ การงานต้องมีการเคลื่อนไหวไปฟันฝ่าต่อสู้แข่งขันนะคะ การงานเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการเดินทางเพื่อการงาน ต้องสามารถที่จะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะ ที่จะไปต่อสู้เพื่อแย่งชิงการงานที่ดีๆ โอกาสงานที่ดีๆมา แต่อย่า ทำงานด้วยความ หุนหันพลันแล่นนะคะ ต้องระมัดระวัง ต้องมีการวางแผนที่ดีค่ะ ถึงจะเป็นการงานที่ประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินดีมากนะคะ ได้ไพ่10 เหรียญ Ten of Pentacles การเงินก็จะมีอย่างอุดมสมบูรณ์ มีใช้จ่ายได้อย่างมั่งคั่งนะคะ มีเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่จบสิ้น ประสบความสำเร็จจากการทำงานแล้วได้เงินเข้ามานะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ ส่วนเรื่องของความรัก ความรักในเดือนมีนาคมได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าค่ะ เป็นคนเก่งแต่มุ่งเน้นเรื่องการงานนะ อาจจะปฏิเสธเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การเงินการงานดีนะคะ มีเข้ามาแต่เรื่องของความรักเนี่ย คุณอาจจะยืนหยัดด้วยตัวของตัวเองจนไม่สนไม่แคร์กับคนอื่นที่เป็นคู่รักหรือคู่ครอง คนที่เป็นโสดก็อาจจะยังไม่ปรารถนาที่จะมีรักใหม่ยังสนุกกับการทำงาน ส่วนคนที่มีคู่รักคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะมุ่งเน้นแต่เรื่องงานจนขาดความโรแมนติกนะคะ ขาดความเอาใจใส่ต่อคู่ครองคนรักของคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้ประนีประนอม เอาใจเขามาใส่ใจเราให้ดีๆ สร้างสัมพันธภาพรักที่ดีต่อไปให้ยืนยงนะคะ และนั่นคือการพยากรณ์ดวงชะตาของบุคคลราศีกุม ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม หวังว่าท่านคงจะ ติดตามรับชมรายการของอาจารย์ครั้งต่อไปนะคะ และหากท่านสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรหรือ LINE ID 0624745251 ค่ะ หรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ หรือหากท่านชอบคลิปดูดวงนี้ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปการพยากรณ์ครั้งใหม่ของอาจารย์นะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ที่ให้โอกาสเข้าร่วมกิจกรรม 21 วัน Challenge ทำคลิป YouTube อีก 21 คลิปในซีซั่น 2 นี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสมปรารถนาในชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ